สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะทำช่องเกี่ยวกับทำขนมทองม้วนสดและทองม้วนกรอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ เออแป๊บเดียวก็เข้าอาทิตย์ที่สองของเดือนแล้ว แล้วก็เป็นเดือนที่แปด ของ สิบสอง เดือนนะคะ แป๊บเดียว สำหรับคลิปวันนี้นะคะ สาวภูไทจะพามาท่านผู้ชมมาดู ว่า เราทำคลิปเกี่ยวกับการ แพ็คขนมเตรียมจะออกไปส่งนะคะ อันนี้คือเราจะออกไปแล้วนะคะ เราแพ็คเรียบร้อยแล้ว คนละเจ้านะคะ คนละร้านค้า มีทั้ง สั่งไป กินเองด้วย แล้วก็สั่งไปขายด้วยนะคะสำหรับห่อเล็กห่อเล็กขนาดนี้นะคะ เนี่ย เอ่ออันนี้นะคะ เราจะ ส่งแปดบาทนะคะ เขาจะไปขายสิบบาท อันนี้ก็คือถ้ายังห่อเล็กอยู่นะคะ ที่ประมาณนี้ก็คือเป็นเจ้าดั้งเดิมตั้งแต่เราเริ่มทำขนมขึ้นมา เราก็สั่งส่ง เราจะส่งเขาอยู่แปดบาทนะคะ เรามีคนบอกว่าเออไม่ต้อง ส่งแล้วแปดบาทของมันขึ้นมันไม่ได้อะไร แต่ว่า เราก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกค้าดั้งเดิมกันนะคะ เราก็เลยต้องส่งเหมือนเดิม เราได้น้อย แต่ว่าถ้าเขาสั่งบ่อยๆได้ปริมาณเยอะๆก็ ก็ถือว่าได้ เราเอื้อต่อกันนะคะ ระหว่างแม่ค้า และก็ผู้นำไปขายด้วยนะคะ เราก็ไม่ได้อยากที่จะเอากำไรอย่างเดียว ได้นิดได้หน่อย แต่ว่าถ้าปริมาณเขาสั่งเยอะนะคะ เราก็พอจุนเจือกันได้เนาะ นะคะ แล้วก็วันนี้ภารกิจเราจะไปข้างนอกนะคะ ไปส่งขนมด้วย แล้วก็ มีไปซ่อมเครื่องซีลด้วยนะคะ เผอิญเครื่องซีลทองม้วน ไฟมันเข้าไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็คือตัวนี้ เราจะไปให้ร้านไฟฟ้าดูนะคะ ว่าจะต้องซ่อมยังไงเสียตรงไหนนะคะ เพิ่งซื้อมาใช้ได้ครั้งเดียว ก็คือ มันไฟมัน เข้าไม่สม่ำเสมอนะคะ เราจะไปให้เขาดู แต่ยังไงนะคะ เราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนเราออกไปข้างนอกว่าเราจะไปทำอะไรบ้าง รู้สึกว่าน่าจะเข้ามาบ่ายนะคะ วันนี้ออกไปแล้ว แต่ยังไงติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หลังจากเราแพ็คขนมเสร็จ แล้วก็เตรียมขนมส่งเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็เอามาขึ้น พาหนะของเราแล้ว เนี่ยค่ะ วันนี้ เราจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่ามันส่งร้านละเล็กร้านละน้อย แล้วก็ร้านแบบเข้าซอยยาก รถยนต์เราเข้าไม่ได้ เราก็ต้องไปแบบนี้ นะคะ แม่ค้าทำได้ทุกอย่าง ไปรถอะไรก็ไปได้หมดนะคะ เพื่อเงินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ความชอบความรักในงานของตัวเองเนาะทำอะไรมันก็คงจะออกมาดี ถ้าทุกคนรักในงานที่ตัวเองชอบนะคะ ติดตามนะคะว่าเราจะไปส่งร้านไหนบ้าง รอชม แล้วเราก็มาถึงร้านค้าที่เรามาส่งของแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่ในซอยแล้วก็ร้านแรกดั้งเดิมที่เรา เอ่อฝากขนมขายนะคะ ตั้งแต่แปดปีที่แล้วนะคะเจ็ดแปดปีที่แล้วนะคะ ร้านที่ให้โอกาส แล้วเราก็เลยทำถุงเล็กที่ส่งแปดบาทแล้วเขามาขายสิบบาทนะคะ ตรงนี้ และจนทุกวันนี้นะคะเจ็ดปีผ่านไปเราก็ยังรับขนมเราเหมือนเดิมอยู่นะคะแต่ยังไงเรามาดูกันนะคะ นี่ขนมเรา อันนี้ก็เป็นขนมทั่วไปนะคะ ร้านค้านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอฝากขนมเขาก่อนนะคะ ร้านนี้จะรับครั้งละยี่สิบถุงก็ร้อยหกสิบบาทนะคะ เป็นเงิน แต่ก็เขารับบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งสองครั้งสามครั้งนะคะ หลังๆเราไม่มีเวลา เราก็จะส่งช้า แต่เดี๋ยวนี้เราพอมีเวลาเราก็ทำแล้ว เราจะมาส่งให้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวติดตามอันนี้น้องคนสวย สวัสดีค่ะแฮเน่
สวัสดีค่ะ
สาวลาวโดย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 น้องแพรน่ารัก ใจดี
ไหนอ่ะ
อัธยาศัยดี นี่เด้นี่ นี่
อะ
อืม เดี๋ยวติดตามนะคะ
หา
ติดตามว่าเราจะไปส่งที่ไหนอีกนะคะ เดี๋ยวรับเงินกับน้องกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านที่สองของเรานะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกล อันนี้ก็จะสั่งทีสี่สิบห่อเขาขายดีมาก เพราะว่าคนใส่บาตรตอนเช้า ขนมทองม้วนเราเหมาะกับการใส่บาตรนะคะ ก็จะเป็นร้านที่สองร้านที่เล็ก เจ้าของไปไหนเนาะมาส่งขนมทองม้วนค่ะ พี่เล็กพี่อุ้ยไม่อยู่เหรอคะลูก
อยู่หลังบ้าน
อ๋อค่ะสี่สิบห่อ
เท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบหนูแถมทุเรียนมาให้เขาห่อหนึ่งด้วยบอกรสทุเรียน
สามร้อยยี่สิบอ่ะ
จ้าสี่สิบแปดสามยี่สิบสี่เอ้ยสี่สี่สิบห่อสี่สี่แปดสามสิบสองสามร้อยยี่สิบบาท แถมทุเรียนหนึ่งห่อ ห่อเล็กนะ ให้ชิมไม่ใช่ห่อใหญ่นะ เพราะว่าตั้งแต่ทำทุเรียนมาไม่เคยไม่ไม่ได้เอามาให้พี่เขาชิมเลยนะคะ ก็จะเป็นรสทุเรียนนะเจ้าของร้านไม่อยู่ อุตส่าห์นานๆมาทีนะคะ เดี๋ยวเรารับตังค์แล้วก็จะไปแล้วเพราะว่ามีอีกอยู่สองเจ้านะคะ จะไปส่งไม่รู้จะเสร็จกี่โมงนะคะ เดี๋ยวติดตามต่อไปขอบคุณค่ะสำหรับภารกิจสุดท้ายของเราวันนี้นะคะ ก็คือการไปเอามะพร้าวนะคะ มาไปขูดนะคะ แล้วก็มาแวะซื้อไข่ไปทำขนมนะคะ นี่นะคะมะพร้าวโอ้มองไม่เห็นอยู่ด้านหลัง ตอนนี้ก็บ่ายสามข้าวน้ำยังไม่ได้กิน มีแต่ไฟ นี่คือการทำงานนะ การทำงานของเราเหมือนกันนะ เราไปส่งขนมแล้วก็เลยเอามะพร้าวมาขูดนะคะมะพร้าวที่เราจะขูดในการทำขนม สดนะคะนี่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 ตอนนี้ เราขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ สายบูมากๆเลยขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะติดตามคลิปต่อไป